สวัสดีค่ะแอมศิ MC รประพาสุขดำรงค่ะอยู่เป็นนะเจอกันครั้งแรกก็รู้จักเอาใจใช่ล้ว สำหรับปัญหาของแอปในวันนี้นะก็คือตาที่ไม่เท่ากันพออายุมากขึ้นนะคะหนังตามันจะเยอะขึ้นแล้วเวลาเราแต่งหน้ามันดูไม่สดใสไม่เหมือนตอนสมัยแบบเมื่อ10ปีที่แล้วอะคะ่ะตามันจะดูเปิดกว่านี้มันชั้นชัดเจนกว่านี้ไขมันตรงนี้ไม่ได้เยอะหนังไม่ได้ตกเยอะแล้วก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงโครงหน้าอะไรเยอะแยนะเนาะแต่ที่กวนใจคือฝั่งนี้เราะฉะนั้นวันนี้แพรเราก็คือปรับชั้นนี้ให้เท่ากับชั้นนี้เพเื่อให้คงความสวยแบบเดิมแต่ว่าตัดปัญหากวนใจออก ก็มีเพื่อนๆพี่ๆแนะนํามาค่ะว่าที่นี่แบบทํำตาสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากเราก็อ่านรีวิวมาเยอะด้วยค่ะก็เลยไว้ใจเรียกหมอทศที่อมาริเตคินิกนี่แหละค่ะหลังจากทาเสร็จบวมน้อยมากวันที่3ก็ไปดูละครเวทีแล้วค่ะต่อไปเราไม่ต้องพกสติกเกอร์ไปให้พี่ช่างแต่งหน้าคือแบบดีมากค่ะรู้สึกเลยว่าแบบแตัดสินใจไม่ผิดเลยคุณหมอแนะนําดีแล้วก็มือเบามากแนะนําเลยค่ะมอทศยอดเลย